ฉันก็ปลูกผักงามเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ พี่ FC เนี่ยแหละคือผลผลิต สดจากสวน นะคะ เราปลูกแบบปลอดสาร เขาเรียกว่าผักปลอดสาร 100% เลยนะคะ ใช้แค่เป็นพวก น้ำหมัก พวกอินทรีย์วัตถุน้ำหมัก ปลอดสารนะคะ แล้วก็มีสูตรรองพื้นรองดินนะคะ ไม่ให้เกิดเชื้อราใน ไม่ให้เกิดโรคพืชแล้วเกิดเชื้อราในพืชผักในต้นไม้อย่างนี้นะคะ มันมีหัวเชื้ออยู่ค่ะ มินสั่งซื้อใน Lazada แล้วก็ Shopee ก็มีนะคะ เป็นหัวเชื้อจากห้องแลบมหาลัยเกษตรศาสตร์ เนี่ยค่ะ ผลผลิต ประมาณนี้ เดี๋ยวมินจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะ นี่เดี๋ยวมินเอาให้ดู ทีละอันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง บวบหอม บวบหอมพันธุ์นี้ได้มาจากพะเยาเมล็ดพันธุ์นะคะ วางปุ๊บหมดปั๊บ <laughs> วางปุ๊บหมดทันทีเลย มะละกอฮอลแลนด์สุกคาต้นเลยค่ะ ลูกนี้หนัก โล 7 ขีด ลูกนี้มินจะขาย40 บาท อันนี้แขกนวล นี่แขก เอ้ยไม่ใช่แขกนวลสิ แขกดำสุกคาต้นเหมือนกัน อันนี้ลูกนี้หนัก3 กิโล ค่ะ มินจะขาย60 บาท อันนี้น่าจะเป็นมะละกอบ้านก็สุกคาต้นเหมือนกัน ลูกนี้2 โล 3 ขีด มินจะขาย40 บาท หวานหวาน เดี๋ยวมินให้ดูลูกนี้ เห็นลูกนี้แล้วจะอึ้งมะละกอฮอลแลนด์ค่ะพี่พี่พี่ดูผักใน นี่ไปก่อน ผ่าโชว์ให้ดูไหมตากล้อง ผ่าโชว์ให้ดูไหม เพราะว่าเราจะกินอยู่แล้วผ่าปะ
บ่ อืม
ลูกนี้ก็ ถ้ามิ้นขายอ่ะมิ้นก็จะขาย40แต่มิ้นเอาไว้กินนะพี่ๆ บวบหอมเอาลงไป
มะละกอหวานสุกแซ่บหลาย
มะเขือยาว นี่ แตงร้านพันสอนแดงนะคะ F1 สอนแดง F1 จะทนโรค มิ้นหยอดไปตั้งหลายหลุมหลายเม็ด รอดต้นเดียวนอกนั้นแมงกินหมดต้นนี้พอมันแข็งแรงแล้วว่ามันสมบูรณ์ใช่ไหมแล้วมันก็แข็งแรงแมลงแล้วก็โรคอะไรไม่ไปไอ้นี่มันเลยหวานมากเลย แตงร้านพัน F1 นะคะพันสอนแดง F1 ลูกใหญ่ติด ทุกตาเลยค่ะ ติดทุกตาเลยบวบหอม ดอกฟักทอง อันนี้นะ มิ้นไปผสมให้มัน นี่ไปผสมให้มัน ผสมแล้วก็แหย่ตึ๊ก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 แหย่ลงไป แล้วลูกมันก็จะสมบูรณ์ อันนี้ฟักทองก็พันธุ์สอนแดงเหมือนกันค่ะพี่ๆ F1 พันธุ์ลายข้าวตอกมันจะเนื้อแข็งเหนียวมันไม่เละ สอนแดงนะคะพันธุ์สอนแดงมีแนะนำ นี่ พริกเห็นไหม ปลอดสารจ้า ใช้แค่ เมทิลยูเจนอล ล่อแมลงวันทองในขวดน้ำแล้วก็หยดใส่สำลี หยดใส่สำลีแล้วก็มันก็จะห้อยในขวดน้ำล่อแมลงวันทองเข้าไป ถ้าไม่ล่อมันก็จะมาเจาะพริกเน่าเนี่ยเห็นไหมพริกมันจะมันเน่าแล้วเป็นโรคนะคะ นะ ผลงาน อันนี้เอาซื้อพริกตะทุมมาแล้วก็มาเพาะ นะคะ เดี๋ยวบวบหอมยังไม่หมดเอาบวบหอมออกมา ดูสีมะเขือเทศมิ้นสุดยอดไปเลย มืดไหม สุดยอดไปเลยพี่ๆนี่ ปลอดสารหมดเลยนะคะ มีความสุขมาก ชีวิตคนเราต้องถามตัวเองว่า ชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตเกิดมาทั้งทีเกิดมาเพื่ออะไรพี่ๆลองตั้งคำถามตัวเองนะ แล้วมีคำตอบไหมว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร นี่นะคะ โอ้ผลิตภัณฑ์สุดยอดเลย อันนี้ถั่วฝักยาวของมิ้นเน้น F1 อันนี้ก็ F1 เหมือนกันนะคะถั่วฝักยาว ไม่ได้ฉีดยาเลยดูดิ กินโชว์หวานมาก หวาน กี่นาทีแล้วตะกล้อง ประมาณ
5 นาที
นั่นแหละลงแบบนั้นแหละไม่ต้องตัดโอเคค่ะพี่ๆวันนี้สำหรับวันนี้นะคะมิ้นเอาผักปลอดสารอาหารปลอดภัยมาฝากพี่ๆนะคะ ดูผลงานมิ้นนะคะพันธุ์มันดีด้วยแหละแล้วก็ดินดี ดินดีแล้วก็คอยรดน้ำมันนะคะดูแลเอาใจใส่ ปลอดสารหมดทุกอย่าง 100% นะคะพี่ๆป้าๆหรือว่า วงศาคณาญาติมิ้นที่ดูอยู่อะ ถ้าป้าๆอยากกินก็สั่งมิ้นได้เดี๋ยวมิ้นจัดส่งให้แต่ว่า ป้าก็ รับผิดชอบส่วนค่าส่งไปมันจะมีค่าส่งรถเย็นอยู่แต่มิ้นไม่ส่งไปรษณีย์เดี๋ยวกลัวไม่สดมิ้นส่งรถเย็นได้เขาจะควบคุมอุณหภูมิถ้าเป็นผักก็26องศาอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวก ของทะเลพวกปลาสดอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นติดลบไปเป็นแช่แข็งไปเลยนะคะ สด ปลาก็รับผิดชอบในส่วนค่าส่งไปเดี๋ยวมิ้นส่งให้นะคะนี่ของสด กินของสดสุดยอดเลยนี่หรือว่าป้าอยากได้มะละกอฮอลแลนด์มิ้นเนี่ย เดี๋ยวมิ้นส่งให้มันเป็นของสดจะห่อหุ้มให้อย่างดีเลยนะป้า อยากกินก็ ทักมิ้นมาค่ะบอกมิ้นเดี๋ยวมิ้นจะส่งให้ สุดยอดไปเลย นี่ มะเขือเทศตำส้มตำในแบบเนี้ยในกรุงเทพเห็นขายอยู่ในตลาดคลองเตย นี่พันธุ์นี้เป็นสีดาพันธุ์แบบบิ๊กจัมโบ้ สด ไม่มีสด สดสด ปลูกเองสดๆเลย ต้องปลูกเองกินเองค่ะพี่ๆผักปลอดภัยโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆมิ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วก็สำหรับผักพวกนี้นะคะมิ้นจะไปขายอยู่ที่ตลาดผักปลอดสารอาหารปลอดภัย ที่ว่าการอำเภอพลนะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะพรุ่งนี้เช้ามืดเลยนะคะนี่บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมเนี่ยมิ้นก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ หว่านไปเพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันหมดอายุแล้วหว่านไปเอ้ามันเกิดเว้ยเกิดต้นหนึ่งเครือยาวแบบสมบูรณ์มากแล้วหวาน นี่มินเก็บเม็ดพันธุ์ไปแล้วสำหรับพี่ๆนะคะสนใจเมล็ดพันธุ์ผักก็ทักมินมาได้มินมีเมล็ดพันธุ์ ผักดีๆมินคัดเลยเอาแต่ของดีของไม่ดีมินไม่เอานะคะอยากได้ก็ ทักทายกันมาค่ะเดี๋ยวมินจัดส่งให้ ซอง10 บาท15 บาทว่ากันไปนะคะบ๊ายบายค่ะพี่เจอกันคลิปหน้ามินฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ